สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองชุมแสงค่ะ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อคู่ค่ะ รุ่นนี้เป็นตัวบ่ดำค่ะ สเปคกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบจ้ายาวที่สามเมตรสามสิบค่ะ สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ ของช่างบอยจะเปิดได้สามด้านค่ะ ส่วนราวบนกะถอดได้ค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อคูโบต้าขนาด สี่สิบ แรงม้าค่ะ คันนี้จะเป็นเพลาร้อยสิบค่ะ เป็นกระทะขอบ สิบหก เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของอู่ช่างบอยจะออกแบบให้ตัวพ่วงรถไถทุกคันเวลาเอามาใส่กับรถไถของลูกค้าค่ะ จะเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะ ของอู่ช่างบอยจะมีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือแถมให้ลูกค้าไปทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อของอู่ช่างบอยแถมไปให้ทุกคันจ้า คันนี้ใส่ได้ประมาณห้าตันหกตันต่อเที่ยวค่ะ
บ่เลี้ยว
ด้านท้ายของรุ่นบ่ดำจะเปิดลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ แต่คันนี้ช่างบอยจะใส่ราวราวหลังมาให้นำค่ะ แต่ว่าสามารถถอดออกได้ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอู่ช่างบอยมหาสารคามอยู่ยังบ่ทันได้ตัดสินใจกะลองโทรเข้ามาสอบถามช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ถ้าลูกค้าคนใดจะเข้ามาอยากจะให้แจ้งช่างบอยล่วงหน้าค่ะ บางเทื่อแบบโทรมามื้อนี้ช่างอาจจะลากพ่วงไปส่งจังหวัดไกลๆค่ะกะกลับไปหาลูกค้าบ่ทันค่ะ ถ้าอยากเห็นตัวจริงกะต้องโทรเข้ามาบอกแจ้งล่วงหน้าค่ะ ว่าจะมีตัวจริงแล้วกะจะได้เห็นแบบประมาณนี้ค่ะ ของอู่ช่างบอยจะพ่นสีเสร็จแล้วก็ลากส่งลูกค้าเลยจะบ่ได้จอดโชว์ไว้ให้ลูกค้าคนอื่นเบิ่งค่ะ เพราะลูกค้าเพิ่นก็รอใช้งานคือกันค่ะ ประมาณนี้ คันนี้เป็นเพลาของหกล้อร้อยสิบค่ะ เป็นกระทะขอบสิบหก เป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่มีสภาพดีค่ะ คันนี้ถือว่าดีมากเลยล่ะค่ะ ช่วงล่างใส่เหล็กล่างน้ำหนาซีเป็นเซซี่ค่ะ
ครับ แต่ก่อนมันจะติด
มันจะติดมาเพราะมีแค่นี้ครับ
ของอูซางบอยข้อลากจะเป็นแนวตรงเวลาเลี้ยวจะบ่ติดล้อรถไถค่ะ สีของอูซางบอยมหาสารคามลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้ค่ะ ช่างบ่ได้จำกัดหรือว่าบ่จำเป็นจะต้องเอาสีตามรถไถของลูกค้าอย่างเช่นของคันนี้เป็นสีส้มลูกค้าเพิ่นจะเลือกเป็นสีแดงค่ะ ด้านในเป็นกระบะดำของอูซางบอยจะมีทุกสีเลยค่ะ สีที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นข้างนอกส้มข้างในเขียวค่ะก็แล้วแต่ลูกค้ามักค่ะ สามารถเลือกเองได้ ของอูซางบอยจะมีรุ่นล้อคู่มีล้อเดียวแล้วก็เป็นตัวไฮดรอลิกค่ะ รุ่นไฮดรอลิกค่ะ ลูกค้าสนใจกะโทรเข้ามาสอบถามได้จ้ะ
ตันตัน
ห้าตัน
คันนี้ใส่ได้ประมาณห้าตันกว่าหกตันค่ะ
ก็อยู่กาใส่หอยไปหมด
ตันไปอยู่ข้างหลังยังยังมากัน
เออใส่หาตัน
ห้าตันพอดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปเจอกัน ตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นรุ่นดัมมือลอยลอเดียวค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยมหาสารคามหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ